ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด พบชาติเรา
ในหลวงพระราชทานน้ำพระมหาสังข์เพชรน้อยแก่พระองค์ทีและเจ้าคุณพระสินีนาถก่อนเสด็จกลับเยอรมนี เป็นโบราณราชประเพณีเป็นภาพที่หลายคนรอคอยมานานถึง 4 ปีเลยทีเดียว ซึ่งน้ำพระมหาสังข์เพชรน้อย คือน้ำพระพุทธมนต์สำหรับพระราชทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนทั่วไปที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เพื่อความเป็นสิริมงคล ตอนที่ในหลวงเสด็จพระราชดำเนิน ประชาชนขอน้ำสุร่ายท่านก็ทรงให้เต็มๆสร้างความปลื้มปิ่มยิ่งนัก
องค์จักรีพระศรีพระไทยก้องล่าดังไกล
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาว ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้วในพระบรมมหาราชวัง ทรงอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมธรรมเนียมราชโบราณของกษัตริย์ให้คงไว้ ซึ่งหาดูยากไม่มีที่ใดในโลก ได้เห็นแล้วทำเอาประสบนิกรต่างพากันภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย เกิดในแผ่นดินที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำ ช็อตตอนในหลวงและพระราชินีเสด็จพระราชดำเนินแล้วประชาชนเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ก็ได้เห็นแม่ทำปากชู ขณะที่พ่อก็ทรงโบกพระหัตถ์ให้เบาเสียง ก็เป็นอะไรที่น่ารักมาก รับรู้ได้เลยว่าท่านทรงเมตตาและเอ็นดูพสกนิกรที่รอรับเสด็จใดๆคือพระราชินีทรงพระสิริโฉมงดงามออร่าเป็นที่สุด ยิ้มก็สวยไม่ยิ้มก็สวยเลอค่าทุกอิริยาบถจริงๆ แถมหลายช็อตก็ยังได้เห็นพ่อหลวงและแม่หลวงแสดงความรักที่มีต่อกัน ตอนแม่ถอนสายบัวให้พ่อก็อ่อนหวานมาก และสายพระเนตรที่พ่อทรงเหลือบมองแม่ตลอดเวลา ก็ทำเอาโซเชียลบอกท่านคงเป็นห่วงความรู้สึกของแม่และแคร์แม่มากๆนั่นเอง
เลย ต่อให้โลกจะหมุน
ด้านเจ้าคุณพระก็วางตัวได้ดีมากนอบน้อมอ่อนหวานท่าทางการเดินสง่างามไม่โยกเยกไม่แกว่งเรียกได้ว่าแข็งแกร่งและเข้มขรึมเป็นที่สุด ชาวเน็ตบอกนี่แหละตำนานของแท้ยิ่งได้เห็นความเป็นห่วงเป็นใยที่เจ้าคุณพระมีต่อพระองค์ทีแล้ว ก็ทำเอาคนไทยประทับใจและรู้สึกสบายใจที่มีท่านคอยดูแลเจ้าชายน้อยอย่างใกล้ชิด
ดลบันดาลพรชัย
สาธิตใน
หลายคนสังเกตตอนเดินพระองค์ทีก็ทรงเหลียวมองหาท่านอีกแล้วเป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจคนดูยิ่งนักขณะที่พระองค์ทีก็ทรงสุขุมทรงค่อยๆเรียนรู้พระราชพิธีไปเรื่อยๆอนาคตจะได้เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีต่างๆเชื่อว่าถ้าเรียนจบคงได้เห็นองค์ทีปฏิบัติราชกรณียกิจมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ให้เจ้ากลัวจะป้องกันภัยแม้ตัวต้องตาย